พี่น้อง มาเบิ่งอาหาร ยายนาลีก็พามาเบิ่งอาหาร อาหารหลายหลายพี่น้องมีหมดทุกอย่างทุกแนว สองฝั่ง เอาแตงโม ผลไม้ด้วย เค้กนะคะโซนนี้เป็นเค้ก เอ๋ บ่มีอิหยังกินเลย แตงโม ตัวนี้ก็เป็นเค้กยายนาลีก็บ่มักกินเค้ก ซูชิ ก่อน ยายนาลีว่าสิกินซูชิอีกล่ะพี่น้อง ซูชินะคะ เอาซูชิอีหยังดี นี่ เอา
Ela, ela sabe que você vai viajar?
วาซาบิ
Ah, se a menina dormir na sua cama, eu vou saber.
วาซาบิแล้วก็ซอส
É, vai dormir com ela. Aí é só lepo-lepo à noite. Só luz sonível.
อาสลาย ขิง
Bola véu.
ถ้ายายนาลีก็จะไปกินของดอง
Tchac, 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 tchac.
พิซซ่า
Já vem que eu durmo igual uma pedra.
ตัวนี้ก็จะเป็น ต้มยำทำแกง กุ้งหอย โซนนี้เป็นโซนสลัดพี่น้องสลัดจ้ะ โซนนี้เป็นโซนสลัด โซนนี้ก็กระดูกหมู เป็ด อันนี้ เป็ดยายนาลีบ่กินเป็ดดอก เนื้อเป็ดกับซี่โครง นี่แม่นอิหยังแตงพวกผักพวกอิหยัง ยายนาลีก็บ่รู้กันว่าอิหยัง ของปลา กุ้ง ลูกชิ้น นี่เป็นพวก ขนมหวาน พี่น้อง ผู้ใดมากินขนมหวาน พญานาลีก็มากินขนม น้ำตาลหลายๆเด่น จากชิ้นก่อน โครกยายนาลีก็มากิน ขนมหวาน มากงามบ่ มาสวยนะมา
รักกลับบ้าน
เออ
กินยังกินซูชิอ่ะ มีนี่นำนะ
นี่ยังเนี่ย
ขนมคอมคอมคอนอุ้ยนี่ไงเอาค่ะแม่
อันนี้สวย
ไปไปหาขนมเค้กไปเห็นซื้อขนมเค้กไป
อ่าคืองาม เห็นแล้วเอองามเนาะ
ไปไปกินขนมเค้กเลือกไว้ มีไว้
เออนี่เด็กกล้วยทอดเอาไหม
ฝ่าย ก็แซ่บ
อืมแซ่บแซ่บอาจารย์ไม่ใช่เลย
แซ่บเลย
อืมพี่ต้องปอมากินเลยจิ้มมึงแม่
เดี๋ยว
จิ้มมึงก่อนก็ได้
ก็ปันเลย
อืมโอเคได้ละ ป๊อบแก๊บป๊อบแก๊บ งามเลยพี่น้อง คืองามแต่ว่า
น้ำถือเอาต้องถือเอาเค้ก
ท้องกันไปนะ ไป ไปโซนอาหาร คนกับบ่หลายเสาร์อาทิตย์นี่คนสิหลายพี่น้อง เสาร์อาทิตย์นี่บ่ต้องห่วงเลยจ้ะเด้อ คนนี่สุดยอดเลย ซุปก็มี หม้ออันนี้หม้อหยังยายนาลีบ่ทันได้ย่าง เอออันนี้มันเอิ้นอีหยังซุปติ หม้อซุป ไปโซนเค้ก เค้กขนมขนมเค้ก
เส้นเค้ก
อันนั้นมันเอาไปสูงได้ยังไงเสาได้น่ะ อันนั้นเอาไปสูงได้ยังไงเสาได้ คุณแม่ที่เป็นขวดคุณแม่
เฮ้ยอันนั้นมันเนื้อโชว์
เอาติ เค้กอันนี้มันเอียงนี่น้องปอ
พวก มูสไง
ฮะ
มูส
ซิมเบิ่งกัน มาซิม อันนี้ก็สิแม่นไอ้ ไอ้เอียงก็แล้วก็เอิ้นเยลลี่ เออเอาก่อน ก็เยลลี่ยายนาลีก็เอาคือกัน นี่โซนเป็นพวกไอศกรีมพี่น้องไอติมก็มีเปีย ไอติมน่ะ อยากกินรสหยังเลือกกินได้นี่ มาดันก็สิกินไอติม กินของข้าวก่อนของหวานเอาไว้ที่หลัง ไปกินไอติมดีกว่าไหม อันนี้ลองเบิ่งซื้อดอกมันแซ่บบ่เคยกินไปนะ
เคยกินแล้วได้อยู่ก็โอเคอยู่แล้วแต่ว่า
อันนี้ไอติมจ้าไอติมทอยไอติม นี่เป็นไอติมพี่น้อง ไอศครีม อันนี้น้ำอีหยังสั่นนะน้องปอ อ๋อเอาไอติมเราเอากดครีมเด้เฮ้ยจังใดเนี่ยน้องปอ เป็นอีหยัง
ไอติมโคนแม่ไอติมสดแม่
อ๋อเขาเฮ็ดกินได้เป็นหยังอยู่ไสอ่ะ
เอาเฮ็ดกินนั่นเด้นั่นเด้ใส่จานเลยก็ได้ใส่ใส่ถ้วยเห็นมาถ้วยมันเดี๋ยวน้องจะพาเฮ็ดเป็นยัง
กินไอติมแล้วบัดที่กินของหวาน อันนี้เป็นอีหยังมาเป็นวุ้นอันเซนอันจะใส่เอาจากอันนี้เป็นหยัง อันใจใส่นี่ก็สองอันเดียว
อาจารย์มะ
โอ้ยจาน
อันเต็มแล้ว เอาไปวางก่อนไปย้ายไป
เอา ยายนาลีก็สิเอาอันนี้ เฮ็ดหยัง บอก ให้มันสิเป็นเยลลี่ที่ใด ลองมึงซะ อันนี้ก็เป็นแต่แซ่บอยู่นี่ ไปชิมลองมึงอีกก่อน ยายนาลีเอาสามอย่าง ลูกไปใส่บ่ <laughs> เติมเงินขึ้นเลยเอาใส่นี่
เว้ยบอกไปรถอื่น
บัดบัดนั้นก็มาเอาไอติมไปยัง
เออปะ
ปะ แม่บ่มีมือถือเว้ย เออเอาน้องปอเฮ็ดซั่น เอาสองอันไปยัง แม่นบ่ แม่นบ่ล่ะ
คือเป็นน้ำอยู่ ยังพอได้ได้เลยเนี่ย
เออเออนั่นน่ะเป๊ะๆแล้ว นี่ไอติมสดนะจ๊ะไอติมสดจ้าบ่ต้องเอาหลายเด้อ เห็นว่าตอนนั้นกินญี่ปุ่นแม่เอาหลายเออ
อ่ะ
พ่อใหญ่นี่ยืน พอแล้ว โอ้คืออันนั้นแท้เลย
ที่
<laughs> โอ้ยเป็นทรมาน หอบ <laughs> หอบแล้วกู เป็นตะขาคน หอบ เอาข้าวซอยผิด เอามาให้นะ พี่น้องข้าวซอยผิด <laughs> จะไม่ได้หอบ
มันมีไอติมสดที่บีอีกได้เลย เครื่องมันเครื่องมีเลยนะ อ่า
ไปว่าสั่นมันมา
อร่อยกว่าร้านนู้นอีก
พี่น้อง สายเบิ่งอีกรอบหนึ่ง บางหนึ่งยายนาลีสายบ่ทันได้หมด พูด
ดูจากที่นะยาย ดูน่ากินมากครับ
เห็นบ่พี่น้องอาหารน่ากินเป็นถาดเป็นถาดเพิ่นสิเฮ็ดเป็นถาดเป็นถาดไว้ให้คนเรียกให้คนตักผู้ใดกินหยังก็ตักเอาตามใจชอบ ไปไปเบิ่งอาหารกันจ้า อันนี้ก็ผัก อันนี้เห็ด แกงเห็ด ผักผัดถั่ว ผัดถั่ว มัดไอ้สปาเกตตี้ เคอรี่
ลองซื่อๆนี่แหละ
ยายนาลีก็จะหาของคนละอาหารทะเลสลายอีหยังคนละ
ของหวานจะมีผู้อื่นก็อยากเด้อ
ของหวานยังใส่บุบ่ฮู้ว่าเด้อ นี่พี่น้องไก่ ทอด เนื้อ น้ำจิ้ม มี ข้าว นี่เอ่อ ชิป สปริงรอบสปริงโรลอหย่างนี้หมดพี่น้องเอ้ย ยายนาลีมารีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อาหาร หัวละยี่สิบห้ายูโรหัวละยี่สิบห้ายูโรพี่น้อง มีหมดซุอย่างซุแนวไม่ฮอดซูชิน้องปอไว้ใส่ ไว้ใส่น่ะ โซนนี้ก็อาหารด้วยกันจ้ะ ทั้งนี้ก็ซูชิ นี่ซูชิเนาะจ้ะเนาะ ยายนาลีก็สิกินซูชิ สลาย ข้าว ซูชิ น่ากินบ่จ้าพี่น้อง ยายนาลีก็เอาสาหร่าย เรากินสาหร่าย สาหร่าย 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 อันนี้โซนอันนี้โซนขนมหวานทั้งนี้พี่น้อง อันนั้นโซนเค้ก นี่โซนขนมหวาน นี่โซนผลไม้ ขนมหวานเนาะจ้ะเนาะแต่ยายลีบ่กินดอก มันเป็นบ่คือขนมหวานบ้านเฮา นี่หมดตัวอย่างคือแนวด้วยจาน